วายุเมฆา
สถานใต้ล่า
สงครามตัดสิน
ดอกไม้แบ่งบาน
หอกปราบมารศูนย์
เพลงดาบไร้พ่าย
ป้องกันพวก
มาโกะสันต้า
เพลงดาบไร้พ่าย
สถานใต้
วายุเมฆาดอกไม้แบ่งบาน
เพลงดาบไร้พ่าย
หอกปราบมารศูนย์
มาโกะสันต้า
สถานใต้ล่า